อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณกันเดอะสตอร์คะ
สักครู่นะครับผมสักครู่นะครับ อ๋อสวัสดีครับ
คุณกันเดอะสตอร์คะดิฉันอยากทราบว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดคุณกันอยู่ค่ายเก่าหรือค่ายใหม่คะ
ครับ แน่นอนครับต้องเป็นค่ายใหม่สิครับเพราะว่าค่ายเก่าของเราหมดสัญญาเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อค่ะ แล้วค่ายเก่าเขาไม่ว่าเหรอคะ
ช่างมันนะผมไม่สนใจอยู่แล้วฮะเขาดองผมพอแล้วครับดองอยู่กับมะม่วงหนอนจะขึ้นหัวอยู่แล้วครับผมห้าปีเต็มๆที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับเขามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับผมผมเปลี่ยนค่ายซับเขาทำไมเรา
เอาล่ะเพลินค่ะ
ซับกันซับกัน
อ๋อ
โอเคครับ ไม่สนใจครับค่ายใหม่แน่นอนครับซิงเกิลจะได้ออกเร็วๆนี้ครับพร้อมกับมิวสิกวิดีโอที่สวยงามมากที่สุดครับ
ถูกต้อง
แล้วผู้จัดการเป็นคนเดิมใช่ไหมคะ
ต้องเป็นคนนี้ครับเขาเป็นลุงผมผมจะทิ้งเขาได้ไงครับ
อืมผู้จัดการส่วนตัวสิ
ครับผมลุงเอ
เอสุภโชค
ลุงเอต้องอยู่กับผมครับครับผมยังไงก็ฝากไว้เร็วๆนี้นะครับคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มผมมีที่เมืองทองธานีเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนครับจองสถานที่เรียบร้อยนะครับ
คุณเอนะคะ แน่นอนนะคะ
สองพัน กว่าที่นะฮะ
โอ้โห
ตอนนี้แจกบัตรวีไปประมาณหมื่นกว่าที่แล้วนะครับ
อ้าว
ครับผมเออเออโอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เอ้าลืมไปว่าใส่แว่น
อืมครับผมขอโทษนะครับอ่าเอาไว้คุยกับผู้จัดการกันแล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะให้อีกทีหนึ่งนะครับตอนที่คอนเสิร์ตนะครับขอบคุณมากครับไป
โอเคค่ะ
พอดีรีบด้วยค่ะ
คุณเอสุภโชคคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณคะ
อะไรคะ รีบค่ะ รีบ อะไร
ชบา
ไม่นะ
ชบาไหน
ชบา
เอ้ย
ชบา
บ้า
เป็นที่แน่แท้แล้ว
ชบา
ชบาไหนนะ
นะคะ เอ่อ คุณกันเดอะสตอร์นะคะ
ไอ้นี่
ย้ายมาอยู่ค่ายใหม่นะคะ เอมี่เรคคอร์ด
ไม่ใช่กันครับเออนี่ชบาคนรักผมครับชบาครับ
คุณกัน
กันเดอะสตอร์ค่ะกันเดอะสตอร์ค่ะ
ชบาครับ ชบาครับเขาชื่อชบา
กัน
ผมบอกว่าชื่อชบา ชบาครับ
นี่แล้ว
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ ทิ่มตัวทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อือ
ไอ้ตุ๊ด
ชบา
ส้นมันฟาดปากฉันไอ้ตุ๊ดเอ้ย
ชบา
จะบ้านไหนแล้วคุณกันกลับกลับเฮ้ยหาเรื่องอีกแล้ว
ฮะ หาเรื่องอะไรชบา